อุ๊ยสำบายดีพี่น้องป๊า
มามาพี่น้องจังเขา
ด
อบอุ่นกับทีมงานยามพี่น้องทั้งอุบล
สมัยตะกี้ดักเอ้ยมาแม่
หัวปลาแต่ละหัว
หันมาบาดได้กระดึกกระบาดอ้าปาก
กดเลขห้าได้ยังกดเลขห้า
ไม่ให้ง่ายแล้ว เอาหน่อยแม่น่ะ
เอา
พ่อกระเดา อ่ะ แย่กิน
อ่า
กินบ่
นี่กี่นี่
นี่นี่แล้วมันไหลมัน ใช้แก่ไอ้ฝน ไหลมัน ก็บ่กิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกบน้องกบน้องลูกสาวลูกสาวมีแต่ลูกสาว
มาเด้อค่ะกินข้าวค่ะ
คุณน่ะ เจ้าไปเฮ็ด
อันนี้ลูกสาวหล่า
ลูกสาวหล่า ลูกสาวหล่า
ฝนฝนอุบล
มัน อุดมสมบูรณ์กว่าหมู่
เออ ฝนฝนอุบล เออรายงานตัว
อันนี้ก็แม่ฮักอุบลคือกันนะคะแม่ฮักวัดสุขุสุขคนค่ะ
ลูกสาวหล่าผู้ใหญ่กว่าหมู่
นี่จะบ้านฮักอุบลได้นี่
นี่ค่ะ กินข้าว
ใหญ่ส่วนเยอะ
ช้อน ป่าเพิ่นมาป่าหนองเลย
ไปแมลงวันเนี่ย เออเยอะแยะเลย
ป้อนนี่ซุกนั่นดิบเด้อ
ก้อยปลา
ก้อยปลา
อืม
กินข้าวกับก้อยปลา
เอาสวยมาจ้ะ
ก็ต้องกินแบบนี้
อุ้ยเป็นตะเสียบขนาดนี้
ป้อนเรียกพี่เราบอก
หืม
เอาเราบอกพี่
เอาบะหมี่กัน
เดี๋ยว
รส
พักปลอดสารพิษกินเลยพักบ้านนอก
มากินข้าวไปป้ามาแม่
อืม
เดี๋ยวทั้งนั้นเอาทั้งนั้นบ่เฮ้ยเอาทั้งนั้นบ่
แม่เฒ่าเอ้ยผักกระเดา
ผักกระเดา
พ่อกระเดากีได้บ่มันพ่อกระเดาหลวง
กระโดดขมบ่ขม
ขมหือมัน
แบบบ้านนอก
อืมผักกระเดามัน
อืม
ไปเลยเฮ้ย
หอม
การสองเนี่ยขากลับตีบุญ
มันซิม
เอามอเตอร์ไซค์ไปหับแล้วมาสิมา แม่ไอ้เส้นที่พ่อใส่ไป เรามาเลยนะ
ไอ้กบเขามาแม่
โอ้ยเห็นหน้าพ่อมาเล่นน้ำก็แม่มาเล่นน้ำกัน
อิ่ม
ป้าดโดดๆนะจังมาโดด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 ๆอีหลีเด้นี่
บ่ยากหรอกค่ะพ่อยืนก็ได้แม่
เดี๋ยวนั่งตุ่มยับเอา ไม่เอาปลาไปทางพอเขาเนี่ย
มาเนี่ย
เอาเขาปลาสอนกันไหม เจ๊มาแล้วเบียร์ซื้อเบียร์เลี้ยง
เอาทางนั้นบ่มีเด้อล่ะ
ใส่ลามาแล้ว หาใหญ่ดิ
แล้วขั้นขาของคนเอาตัวก็จะไปเงี้ย
ให้หนึ่งเขาเลย หนึ่งตอนไหนมีพวก
แล้วเราก็ปลูก ยังไปปลูกเป็นหนานของเรา มันคือขาวเถอะ
เดี๋ยวน่าเอาตุ่มมันลงมาหาเจ้าของมันตอง
นี่เด้
ลูกน้อยหัวนึง
นั่นน่ะ
อาหารภัตตาคาร
เนี่ยนี่ผิงบ้าพอ
อ่อนซ้อนแต่ป่านี่
ปาดหัวปลาเลี้ยงจังได๋จังว่าตัวใหญ่แท้ปลาคอนี่
ปลาธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ปลาม่วนนี่บ่ได้เลี้ยงเน้นธรรมชาติ
ปลาบ่ได้เลี้ยงว่ะ คุณน่ะแล่นแซวๆอยู่ในหนองสาบ่
เออแม่บอกย่างไปเลาะเบิ่ง
ก็ย่างไปเบิ่ง
ยังเหมือนว่า
พักเป็นแบบร้ายพักลงความ
มาหอดกับเขาจุดหมายได้เนาะ
เอาไปทันได้เลาะ มาฮอดก็
เร่งกับจุดดีเลย
นี่
เพราะว่าโดนโดนอีหลีเราจั่งสิได้มาหากัน
บ่ได้ลงมาทวงซั่นแหมมาจักเที่ยก็มายามแต่อยู่
จักปีเราก็บ่ได้มาหากันเดะเนาะ
แม่นอยู่ค่ะโดนโดนเทื่อได้มีโอกาสมีงานมาอุบลเนาะค่ะเนาะ ก็ได้มาแวะกินข้าวกินน้ำน้ำ ไผล่ะ
ขอบคุณบ้านฮักอุบลพี่น้อง
อ่า จ้า น้ำกันเบิดสุขุสุขคนนั่นล่ะค่ะ
อบอุ่นอบอุ่น
ดาดเอวแล้วเด้
เอาฝากไว้แหลมนะต้มปลา เลี้ยงหมดคณะซั่นเขามีแหลมแล้วบ่ใครมักกินดอกเรามักเฮ็ด
ลำมักเฮ็ด
เสียงดังเนี่ยเด้อค่ะ
นี่ล่ะมันจั่งม่วน แม่มาลังมาแล้วเด็กเล็กเด็กน้อยลูก แม่ลูกไผแน่เนาะบาดนี้
เขาสิย้ายมาพี่แล้วว่าเขาสิมาลงอบตอยู่พี่แล้วกันว่าซั่นน่ะ
<laughs>
เดี๋ยวถามมามื้อนี้ใหญ่ก่อน
แม่นอยู่ค่ะ
แม่น
คะแนนได้ตื้มกันจ้ะล่ะ
หลาย
ว้ายถ่ายมามื้อนี้ใหญ่เนี่ย ลงใส่ก็บ่แพ้ได้อบัดนี้
ปาดอดซอนแต่หัวปลา
อืม
ปล่อยปลา
ประหำผักต้ม
มีลาบปลา
ต้มปลา
อีกเตะตักต้มห้าประหำอีก
ป่า
ปิ้งปลา
เดี๋ยวนั่งต้มปลาลงมาแม่เตะกินเนี่ย
ลงมาปูป่า
เตะกินเลยเตะกินเลย
อืม
ป๊าด
อืม
เพิ่นเลี้ยงจั่งใด๋สมาโตใหญ่แท้
บ่ปลาน้องสาเลยครับ พุ่นน่ะ
มันเป็นสร้างบ่จ้ะ
นี่แม่น้องสาไปเลย
อืมเดี๋ยวเราจั่งแล้วแล้วเราจั่งไปถ่ายคลิป
แม่ก็ซุ่มค่ะ
น้องสา
แม่นอยู่กาว่าแม่จะกลับแม่จังไปถ่ายคลิปเบิ่งแถว
ยามนั้นท่วมบ่ยามนั้นน้ำหน้าฝนน้ำท่วมบ่
เออ
อุ้ยฐานะแม่งแห้งท่วมท่วมเบิดเดี๋ยวแตะ
ตัวเบิด
อืม
นู่นนี่ตินู่นบ้านนู่นนี่
ที่
เรื่องโคตรขึ้นบ้าน
อ่า
ให้บอกเราไปบอกเขากิน
เอา
หมอบ่เอายังสิไปหาหมออยู่มาแรง มาแรงนี่แม่กันหมอ
เออ
หมอลำ มาท มาแรงมีคนจะเลี้ยงเบียร์ตัวใหญ่ ฉลองครบรอบแต่งงานยี่สิบสองเออบอก สิบสองมกรา เออเป็นบ่ เออ ฉลองในยี่สิบหกปีเดี๋ยวเขาก็จะเลี้ยงเบียร์
มีผู้กินผักกะเดา
เออ เดี๋ยวตะการ
มือนั้นเพิ่นก็ได้
เปิด
อืมมันไปได้ได้มือแรกนี่บ่ได้
กินผักกะเดาเหลือแต่ก้าง
เดี๋ยวตะการ
มือนั้นครบรอบแต่งงานไปได้แหวนได้เนาะวเนาะที่ว่าได้แหวนที่บ้านลุงหญิงน่ะครบรอบ
นะ
อืม
แต่งงานสองมกราน่ะ
เออ
พอหยุดว่าไปสวมแหวนให้แม่พอหยุดว่า
ว่าพักกระเดาวัดเราบอกพักกระเดามาให้พ่ออีกเนี่ยวัดเราบอก
อืม
พอหยุดว่าไปสวมแหวนให้แม่วันน่ะ ดีใจบ่แม่นได้วงธรรมดาเด้
มันบ่ขมแม่หรอมันหอม
ได้วงละสลึง เนาะบ่อันนี้เขามันหอมเนาะ ไอ้สนามพักกระเดาต้นไหนคือแซ่บใช่อ้าย
ฮะ
พักกระเดาต้นไหนคือแซ่บ มาจะเก็บมาอีกเลย
เฮ้ยจะไปปีน
ยังมีการงาน
จะไปคืนยังย้ำนี่นะครับบอก
ไปขึ้นย่ามกินบ่ไปขึ้นย่ามกินมันสิได้ดี
เออ
มันมันดีสิล่ะ
กระเดามัน
เอฟซี
เออมานี่
ไม่แล้วเอาล่ะ
อ้าวเอฟซีสี่ล่ะเอฟซี
เดมาอีก
ก็โง่
โอ้โห
เอฟซีมาจะเด็ด
เอฟซีมันจะเด็กกำลังมาค่ะ
ไม่เอาจ่ายังไงไปปูเลย
อันนี้เราน่าใช้ของ
ซ้อนแต่หัวป่า
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหัวปลา
นี่แม่สด
ตักออกดิปลา
เอาเลย
สถานการณ์
ตักใส่ถ้วย
เลยนะ
ตักใส่ถ้วย
ไปว่านี่แหละมึงเป็นไข่มึงเนาะ
นี่กบเอามาไหมล่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ข่อยใส่กระโปรงสุดยอดเลยว่ะ
ให้เนี่ยจะผลไรมันนะ
อ้าว
คนมาอยู่ไปผลไรกัน
ไปหาคนยำเห่า
อืม
เป็นบริหารเขาจังหวะ
เพราะว่ายกเลิกแล้วจะได้เข้าได้วันนี้
เพราะว่ายังเหลือ
ดาวขึ้นบ้านนี่เลย
มีเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่
สวัสดีค่ะเจ้าภาพใหญ่อาจารย์เราคือแห่งใหญ่ทุกคนนี่พี่คนนี้แห่งใหญ่แห่งนี่
คนคนอุบล
คนคนอุบลนี่
แล้วอยู่สิใหญ่จำกันเบิด
จังหน่อยสิใหญ่ซ้ำกันเบิด
ใหญ่ซ้ำกันทุกคนนะ
บางทางมันตั้งกันอยู่เดี๋ยวมันเกี่ยวกับเขาหรอกเขามาจะอ่อยเขา
โดนเดี๋ยวมากินเนาะมีโอกาสมามีงานอุบลไหม
ต้องโดนสั่งเหยียบงานไม่ใหญ่เหยียบงาน
ถ้าสมมติจะมาเดียวมันมาไงเด้อ
นี่ขอบคุณขอบคุณอีพ่อ
ดีใจตัวยังว่าลูกสาวว่าว่าจะมาหาเกี่คนว่ามาหากันดีใจว่าหาปลาบ่อยากได้ปลาว่ะกล่อมแห้งว่ะ
เพราะว่าหาไงให้
ว่ากระไรก็ปลาสายยังว่ะ
พ่อไอ้กบบ่
สมองขา
นี่เพิ่นมาที่
แล้วเว้าดีเนาะ
พ่อถาวรพ่อกบจ้า เตรียมเตรียมหาปลาไว้ว่าแม่ก็พอจะมาก็เลยว่าพ่อหาปลาไว้เด้อว่าจัดการให้เลยค่ะได้นี่ละค่ะก้อยปลาต้มปลาเนาะค่ะเนาะ
เด้ป่าเพิ่นแม่ตูบักใหญ่อะโลดตูท้อผู้เฮ็ดอะโลดบ่เลย
นี่ก็แม่หนูค่ะแม่โกบค่ะตอนนี้แม่โกบแม่พวง
นี่นี่ติแม่ไอ้กบเสียสีสีฟ้าสีน้ำเงินนี่บ่สีฟ้า
กันมีพวกกับบ่ได้ยินนะว่าเราแม่
เพียงไปความไปคนนั่ง
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแม่สวัสดีค่ะ
กบจ้า
เอาแต่เฮ็ดกับเขา
ข้าแต่เฮ็ดกับเขาวที่ละ
จ้าขอบคุณหลาย ๆ เด้อแม่เด้อ
เฮ็ดกับพวกพี่ๆก็เพิ่นในนี่ล่ะมาเฮ็ดนำกัน
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จะฝากอิ่มของพระท่านได้กินอยู่ที่อิ่มก่อนแล้วสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
อิ่มแล้วเด้นี่